สาธิตการใช้งานครับเตาอบ ขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้ก็ เสียบปลั๊กไฟนะครับแล้วก็ เปิดวาล์วที่ถังแก๊สนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มเปิดครับ มอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ นำคบเพลิงครับมาจุดไฟนะครับแล้วก็ค่อยเร่งวาล์วแหย่คบเพลิงไปแป๊บเดียวติดแล้วนะครับ ค่อยเร่งแก๊สขึ้นไปนะครับ ลมร้อนจะเข้าสู่ห้องเผานะครับ มีลมร้อนตี นะครับ นี่จะตอนนี้เป่าลมนะครับ จากด้านล่างดันขึ้นมาข้างบนนะครับ เปิดปิดฝาได้นะครับ เราต้องการจะเปลี่ยนทิศทางลมนะครับก็ โยกที่คันโยกนะครับ ตัวนี้ก็จะดันลม จากบนลงล่างแล้วนะครับ ลมก็จะมาตามนี้แล้วก็ขึ้นมานะครับ ดูอุณหภูมิที่หัววัดนะครับ ค่อยๆขึ้นนะครับถ้าแรงไปก็ลดที่วาล์วตัวแดงนะครับ เร่งลดความแรงได้ ไม่แรง ปล่อยเป่า วัตถุดิบไปนะครับจนแห้งนะครับถ้าต้องการปิดก็ปิดที่วาล์วก่อนนะครับ แก๊สดับ แก๊สดับแล้วก็ค่อยปิดมอเตอร์นะครับ สุดท้ายก็มาปิดที่ถังแก๊สนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถเอาสินค้าออกจากเตาอบได้แล้วนะครับเป็นการทดลองใช้งานเตาอบนะครับ